อ้าตัวพี่น้องเลยเนาะ เปิดคลิปเปิดภาพออกมาแดดแหมเปี้ยงเปียงปลาลุงเอ้ยเนาะ โอ้ทางประตูเพิ่นก็ขึ้นหลังคาให้เมื่อนี้ปลาลุงเอ้ยเนาะ พอดีว่าแม่ตุ้ยหาทางประตูเพิ่น อ่าผัวแม่มาตุ้มแย่พี่น้องเอ้ยเนาะมาเฮ็ดหลังคาให้เพราะว่ายัน ฟ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดฤดูนี้มาอะไรก็ยากพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้เฮ็ดให้ ทางพ่อของนิวเพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่เวลาอยู่ก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ไปบัดบ่พอสิได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ผู้เดียวแล้วก็เฮ็ดบ่เป็น ก็เลยหาเพิ่นทางประตูเพิ่นมาเฮ็ดให้ปลาลุงเอ้ยป้าโตแดดซ้ำมื้อนี้เนาะ แดดจนว่าเป็นไผกระปอมยิบๆปลาลุงเอ้ย อ้าฝนเราก็ขึ้นหลังคา มุงอ่าเฮือนครัวให้แม่ตุ้ยมื้อนี้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีและสวัสดีป้าลุง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเนาะ พบพอกับช่อง YouTube แม่น้องนิวอีกคือเก่าคือเดิมป้าลุงเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ้าวผู้ทางตู้เพิ่นก็ฮ้อน ขึ้นไปบักสูงหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ได้ ทั้งแดดทั้งแต่เช้าผู้ยังบ่แล้วอยู่ เออเด้ย ยังลูก โอ้พี่น้องเอ้ยสามคน มีทั้งลุงแน่เลยกะทั้ง ลุงอันลูกประตูเพิ่นแน่เนาะ กำลังสิเฮ็ดเอาหญ้าขึ้นไป มุงบัดนี้เนาะมากลงมาเรียบร้อยแล้วเอาปลาตังลงเรียบร้อยแล้วบัดนี้ ก็สิขึ้น ไปมุงหลังคาบัดนี้แดดจ้ำตู้เอ้ย ตอนแรกบ่ได้บ่ตู้ ฮะ ฮ้อนแดดแท้ ยังบ่แล้วติ อ๋อ นานแล้วแล้วบัดฮ้อนซ้ำ แหมเพี้ยแดดก็แดดเดียวว่านี่บัด ว่านี่บัดธรรมดาว่านี่เนาะ ว่านี่บัดบดอยู่วานนี่มื้อนี้บัดแดดซ้ำเป็นแดดแบบบ่บดเลยเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว จักขนองสั้นอันใดอันยาเราก็ได้ขนองสั้นแดดก็พอแห้ง เนาะเรามั่งเฮ็ดใหม่เลยพี่น้องไอ้สาวซิวก็เอาออกใหม่เบิดเพราะว่าเพิ่นเอาไม้ค้ำไว้ชื่อตอนแรกอะเนาะยันว่า มันเฮาเฮ็ดอยู่ครัวกินแต่ก็ยันไม้มันดอกมันหยังก็เลยเอาออกพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาไม้มาใส่เพิ่มอืม เอ้ยถาปอนถาเงินอ่าเพื่องให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถาเงินพายาให้ทางประตู สามคนดาวสิเทิงเพิ่นกันได้ หาประตูเพิ่นมาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ผู้แขกเฮาบ่อยู่ก็ยากไปเบิดปะลุงเอ้ยเนาะ เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ได้หาหมู่จ้างหมู่ว่านหมู่ เพราะว่าแต่เขาก็มีทั้งพ่อแขกเฮา มาเฮ็ดให้ โอ้วินเนอร์ก็หายแล้วเว้ย เว้ยพี่ทางนี้ก็เต็มอยู่ห่มม่วงพี่ปลาลุงเอ้ย บอกฮ้อนแดดเด้บอกตู้ว่าตอนแรกก็บ่ได้เขายังบ่แล้วแล้วว่ะ พอลูกอ่ะสบายดีปะลุงไง ให้ยัง หืม ให้ยัง
แล้ว
หู ไฟเฮ็ดน่ะ
แม่แม่
ไฟเฮ็ดให้น่ะ
แม่น้องนี่นะเอาเอาเอาพ่อน่ะนะทุกหัวน้องเอ็นเลย
ห่านวินดื้อบ่ลูก ไผดื้อน่ะ
อื่นเนี่ยเนาะซอยไง
ไผดื้อบ่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย อ่ะสบายดีปะลุงก่อน สบายดีก่อน ทูก่อน เออเพื่อนสิไปปะก็เพื่อนเฮ็ดเฮียนดื้อ
เบิ่งแม่ทู่แม่น่ะ
ถูกไหมลูกถูกปะลุงแน่สบายดี มึงนี่เว้าไปที่เลยแม่
อืม ว่าไปอยู่ที่ตัวแดงสบายดีป้าลุงนะแม่
เนาะ
สบายดีอยู่
อืม สบายดีปะลุงไหม สบายดี
สบายดีไหมลูกสบายดีไหม
ตกหั่นแหละ จังไหนก็ตกเลยนี่น่ะ มาลงมา อ่ะลงบ่ได้ห้องกว่ากว่าอยู่ทูก่อนทูก่อนขยักลงนะทูก่อน เรียบร้อย เอาเอาเอา เอา
น่าไปแล้ว
ที่ทางนี้กาย ยำหมักม่วงกินสมตอนเที่ยงปลาดูไงเนาะโดยสบายดี
สบายดี
โดยพากันอยู่ห่มทำไมตุ้ยทางลุงเพิ่นกะมาแวะกินสมน้ำมานี่เอ้ยเอ้ย
เด้อเด้อเด้อ
ใส่ มาไหมลูก เนยเอ้ย มาแม่สบายดีปะลุงเบี้ย สบายดีปะลุง เออเอานางลงไม่ตุ้ยเอา
กูย่านแต่น้ำบ่ไหล
สบายดีปะลุงนะ ไปตู้มาไหม
อย่าคือเถิก
มันมันนั่นโพดบ่มันต่ำโพดบ่
จำไม่ได้นี่แบบคือใหญ่
ตู้หมอต้มแย่เพิ่นก็พาตาเฒ่าเราออกมามื้อนี้ผู้พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ห่มม่วง นอนถ่าพอตู้ ตู้เฮ็ดแล้วเนาะพี่เนาะ ถ่าตาเฒ่าแล้ว
ดูมาเฮ็ดงานโอ้ไทยโอ้
ฮะ อืมพี่แจกม่วงกินได้ไหมตู้แจกม่วง
อันนี้แหละ อันนี้แหละจะเป็นไทย
คือนี่อันเรือกู
จะเป็นรถไทยอันนี้นะเอายังบ่ชักคน ไปว่าไปนอนน้ำลุง
ลุงนี่ยำม่วงเครื่องกระซ้ำหนึงพี่น้องเลยเนาะ
เอามืออื่นกะ วันอาทิตย์
ม่วงไข่ม่วงซอ
ติดบ่เนี่ย ความติดนี่
อืม
ก้อย
โมแม่นวันเสาร์
อืมตอนเที่ยงปลาลุงเอ้ยกินสมมาเด้อ
ถ้าจะนี่เป้งขึ้นมาวูด
บางแน่อันแจว ม่วง ไปบางแน่วินเนอร์วินเนอร์วินได้เอื้อไอ้ลุง
เอาแมวเขาบอกจ้ะ
เฮ้ยไปไหนไหนไหน ไหนไหนลูกไหนไหน ขึ้นเทิงบ่ หืม ขึ้นเทิงว่ะไปไปไปเห็ดนี่ ไม่ดื้อนี่ ดื้อ ไปไปนั่งกับนิวเด้อ
ถ้าเพิ่นได้มาทำบุญใจน้ำเพิ่นก็ได้
สบายดีป่ะลุงกันสบายดี
มาสบายดีด้วย
เออลุงไงไปในลุงถูกกัน งาม เอ้ยชมเว้ยเราชมเว้ย เราชมเว้ยเราชมเว้ย เด้ยเด้ยโอ้ม่วงเย็นจ่วยพี่น้องเอ้ย
เย็นที่แม่เอาเอา
เนาะเย็นก็เย็นลมอยู่ลมลมแดด ลมไม้แดด เชื่อห้องเชื่อดู ให้เชื่อเด้ ให้เชื่อห้องเชื่อมากินชมดู มาเด้อ กินชม
เอาประตูมือเชื่อป้า
ป้า ห้องป้าดูป้าดิ
ป้าเลย
ห้องป้าดู
ป้าไป
ป้า อุ้ยไปว่าไปอาบน้ำน้ำชื่อไปบ่ ไปบ่ชวนนิวได้ชวนเอ้ยกันหน้าไป เอาพี่
เองกินจำยืด
อู้เบิ่งหาหูดังนะติดหูดังนะ อ่ะสบายดีป้าดุ้งแน่ เชื่อ
เมื่อมันไม่ตู้เจอกันเนาะใจ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เริ่มมุ่งแล้วบัดนี้ โอ้ สามคนเราแดดไปเปี้ย ตอนนี้ไพ่ยาวอยู่เนาะลุงเนาะตู้เนาะ
อืม
ประตูเฮาสิซื้อเพิ่นนะต้องสิยันว่ามันสั่น
ยามันใส่สนทั้ง
ใส่ข้างนั่นติฉันอยู่ข้างนั่นอีกสองไพ่เนาะ แต่มันเป็นอีกช่อง
ใส่ของ คือเนี่ยมัน
เขาไพ่เองเลยไพ่เนี่ยมันหนา เขาอยากได้หนาก็ใส่รถ สิได้จักไพ่เนาะไพ่ตอนไหนฮอดบ่ซาวบ่ฮอดดอกเนาะลุงเนาะ มันสิบปลาย
เบิดตัวนี้บ่
เบิดเท่านั้น สิบเจ็ดเนาะ
ได้บ่ฉันเบิ่งลูกกองลูกคือ
บ่ฮอดซาวครับ
เบิ่งขึ้นมัน หาหาก็ได้ชามบ่ ก็ได้ชาม อ๋อ ฮะ เอาเนี่ยมุ่งเช้านี่นะ
มันนั่นบ่ เฮ็ดเฮ็ดที่ฮอดจักลุง
เออ
บ่ที่บ่อย่ามา
ตอนนี้ยังยันมันหัวอยู่นี่มันห่างโพดได้
ติ อย่า อย่ามันหาโพดบ่
มันบ่หัวดอกของเข้ามาพี่มันก็ สั่งสีพกไว้เลย
เออ มีแต่มีแต่หม่องนี่สิเนาะ
เออมันมีมีมีแต่ชนเดียวนี่นะ
มีแต่สนหน่อยๆนี่ซื่อ อ่านเฮามุงเพื่อวันพระซื่อเนาะตุ
เออเพื่อมันช้านะเฮามุงขึ้นไป
อ่า
มุงห่างๆก็ได้อยู่เพิ่น มุงมุงที่แต่แถวนี้เนี่ย
พอดีแล้วเพื่อแล้วเอาผ้าหยามาส่งอีก
เป็นเพิ่มที่หลัง
สั่งเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะยันว่ามันบ่พอ สั่งอีกซาว
เอาอีกแค่นึงเนาะ
สั่งอีกซาวไผ่
อีกแค่นึงเลยจะไปต่อที่นั่น
เพื่อว่ายันมันบ่พอว่าลงไงเนาะ
มันไฟเงา
อ้าแดดดีดอ
เออไฟเงา
ให้เอ้ยนิวไปหาซื้อน้ำมาให้ทั้ง ลุงเพิ่นสู่ลุงเพิ่นก่อนฮ้อนโพด อืม
กินได้เลย
ระหว่างพักเบรกไปดิป้าด
เขากล้องคักคักนะ
เต็มกระซ้ำ
อืม เนาะ
นอตุ
อืม
ที่รถให้เขา
แซ่บ
อืม
กล้องอ่ะ
แซ่บแซ่บ
มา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 พี่น้องเลย
เนาะ
ถ้าคนเบิ่งกันก็ต้องเฮ็ดเบิ่งอ่ะ
เนาะ
ปวดท้อง
สดรถเจ๊
<coughs> มากระแคด
เรากินครับ
อืม
มีกำลังใจนะ
อืม
ฝากเงินมาให้กันนะเหรอ
มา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  พี่
นะ
ลุงก็กินก้อยม่วงข้าวบ่ แนวแซ่บต้มไก่ให้กินบ่แซ่บซ้ำก้อยม่วงบาดนี่
ม่วงมันมอนคอเลย
อืมเหม็นคุมลาวได
มากครับแล้ว
อืมเอาเกือบเอาแล้วดอกคือว่าแล้วเลยติลุง ก้อยม่วงข้าวไปคือว่าแล้วแน่พี่น้องเอ้ย
มอนคอ
ตามวงค่ะ
ตอนเที่ยงมาเด้อกินสมปลาลุงเอ้ยเนาะ
ออกเด้อเด้อ
กินสมตอนเที่ยง ผักเบรกมุงหลังคา เพิ่นกำลังเอาหญ้ามาให้กินอีก เช้าบ่มากินอีกเช้าบ่ หญ้าเรางามมาดิเนาะ
เราอยากปลูกก็
อืมหญ้างามงามมาดีของเรา
อยากกันถ่ายแล้ว
เอามาเพิ่มอีกพี่น้อย ตาเกลือวินเนอร์เปื้ออยู่
เช้ากันก็ยังยันพ่ออยู่ค่อยไปชวน
เป็นอะไรดู
เบิ่เลยอินเลย
ทาง
ว่าเลยว่าดอกอันนี้ ก้อยท่านได้กินครับ
ที่ว่าอย่าง
<coughs> เบิกจัน
ที่ว่า
เป็นไรไม่ตุ้ย
บ่เบิดแล้วเนาะ
ไปไหมอีกที
ยังยังติดตัวทันได้ไผเนี่ยบ่
อืม
ย่างเนาะบัดไผแล้วก็มาอีกคำมันบ่พอ
ตั้งกล้องก่อนบัดนี้พี่น้องเลย
เออ
บอกอย่างนั้นลุงเนาะ
ไผไผแล้วก็มันบ่พอได้ สั่งเอาอีก
เปิดกล้องมา
เปิดกล้อง
แต่ลองมุงหลังมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
หลังมันสิพออยู่หลังมันเนาะ
มามามาปลาลุงเลย โอ้
แต่เงี้ยทวนคุณได้บ่พอ
ปล่อยบักม่วง ตอนเที่ยง
แต่หลังนี้ยังไม่พอ
เนี่ยเข้ามาไม่ตุ้ย
พอเลย
อืม
ง่ายแล้ว
อืม
แค่ไปที่
อย่างแมวเชื่อก่อน
อืม
แค่ไปที่เถอะ
บ่ทีดอกซั่นน่ะธรรมดา
เปิดได้หลายมาลุง
แค่ว่า
โอ้มัน
แค่ว่าอยากยุดลงอยู่ช่วย
เปิดร้านไปลงมามานี่ไปลงไง
ทำทำได้มุงได้ก็เพิ่มเติมแล้วเพื่อสิได้มา
อืมแจกความได้เลย
เออ
ดึงมือแล้ว
อืม
ให้ให้ให้ทักคุณแล้ว
พอลอยแล้ว
มากันบ่ได้เอา
มอนคอลอยๆ พอเขาก็แอนผสมเนาะ
กันบ่ได้เอาแต่กิน แต่กินมะม่วงนี่ก็กินยังเบิ่งยันพังหนึ่งแรง <laughs> อันนี้มันอาย
บัวบัวให้ทำมาลูก
สามม่วงกิน
ทำวง ทุกคนนั่นจ้ะ
ถามบ่วงมาลูก
<laughs> เออสามม่วงอ่ะ
ซื้อแล้วอยาก
กว่าว่า
ซีมเบิ่งไง
ไอ
กว่าลายอะไรวะ
เออซีมเบิ่งยันยันมันอายบ่แรงนะ
<coughs> อยากพิษไอ
อันบอกให้งงอ่ะ
เอา
กันหมากหมากแมวเขาใส่ยาคืออยู่เนาะในห้องม่วงธรรมชาติแล้ว
ยันยันเป็นไอได้
เจ้ายำพักบัวมันบ่ไอหรอก
อืม
อืม
มันหึงเดือเกินนะว่าสองเดือนเนี่ยว่าต่อกันชีพยา
รวมรวม
เชื่อกูมักนะ เขามักอันนี้ค่ะ กินต้มไก่นี่
เดี๋ยวเขาเป็น
จำน้ำ
กัด
หมูชูนี่เนาะ
ต้มไก่บ่ได้มากบ่เจ้าน่ะ
เอาปลาไหลหวดด้วยอ่า
ต้มไก่มาทำให้เหรอ
เพิ่นมากินนะชิ้นชาตินะเพิ่นไม่ได้มาไกลเพิ่นคอยกินแต่อันมัก
หมอนคอเต้
สบาย
ส
ม่วง
จะได้ฮะ
สบายได้อฉันเนาะ
ดราม่าหรือสบายแต่ลุงจง
เบิ่ง
สบายความกินนะ
เราไม่ได้คอยกินแต่ในดอกกินชิ้นแต่หยังเรากิน
อืม
สบาย
แต่ตามมันม่วงเราว่ะ
บ่ได้อยากนั่นคันนี้หมอมีหมองม่วง
อืม
แม่มีม่วงเลยนะ
ม่วงชุกยิ่งคักได้เนาะ
อืม
ม่วงชุกยิ่ง
อืมบ่ไข่ครับ
ใจ คักได้ยำโบกด้วย
หวานรวมบ่
เนาะ
เอา
สดน้ำมันแห้งหวาน
อืม
คุณได้ เดือน
ปล่อยใส่น้ำตาลพี่น้องเลย
เดือนเจ็ดผูกจึงจะได้กินม่วงชุกนะ
แม่น
อืม
รู้ ไปไปเก็บก่อนเลย
เดือนที่ออกมาก็ใกล้สิเบิดคุณแหละ
ไม่ใช่ดอก
เก็บก่อนเลย
โอ้ต้มไก่
เก็บมีเก็บใส่เลย
ม่วงเดือนเจ็ด
อืม
ดีงัว ผ่าก้า งัวผ่าก้าหากิน
เออเพิ่นทำ
ใคร
ม่วง
น้ำ
ตักหน่อยบ่แซ่บเขาบอกเออส้ม ตักหลายเถอะ
เฮ็ดเป็นสดเอาแบบเอาเฮ็ดบ่
อืม
เฮ็ดก็กิน เอามา ดึงมาจ้องมางาแปลกหัวแต่กัด
อืม
เป็นให้คนเบิ่งให้บ่ ให้กินใส่ถ้วยบ่
ลืมไปซ้ำหนึ่งเลยว่ะ ฮะมีตู้ไว้อยู่เทิงน่ะ
อืม
นี่นะเฮ็ดอีกแล้วฮะ
บอกเขาจะมาเขาลืมมาประตู
พอแล้ว
พอพอ
อืม
พอละ
ไป
ไป ว่าอะไรมันกัน
ตื่นนอนแบบว่า
พอแล้ว
ฟังตัวต้อง
บัวไปลงเนาะ
หา
มาเริ่มมาเริ่มน้อย
หาบ่วงตัว
อืมครั้งแล้วโต
ไปซ้ำหนึ่งจนสิเบิด
บ่ได้เป็นเนี่ย ไม่เป็นไอ
ว่านเราอ่ะว่านนี่เราหากินมักซีรีว่านนี่บ่ตู้น่ะ
อืมหากินดีวัน
ว่านนี่ก็หากินมันนี่ได้มักซีรีเราอ่ะ
เรายันพิษไอคนไง
ยันเป็นไอได้
เออเรายังคิดไอเราไอได้
ไอตอนแรกไอได้เจ็บเปิ้นหาวท้อง
แล้วเออ
มองใช้น้ำยาวเนาะ
เนาะ
มาได้ดูเว้ย
เออ
โอ้ยบุพ่อนี่ดูตัวเห็ด
กินอย่างกล้วยไหนเนี่ยนี่บอก เอาเลย
ไอนะ ชาวว่าผมอยู่ด้วย
โอ้ยเอาเลย
เช่นเช่นกันตามกินจะหึง
ชมพี่น้องจะเห็นแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย
ถ้าพูดอย่างนี้
กล้วยแต่มุนแน่เนาะ
เดี๋ยว
เฮ็ดแล้ว
กล้วยนี่ห้องแล้ว
กล้วยผักพี่น้อง
อ่ะพี่น้องสบายเด้อมึงไงว่าจะกินก็ลืม
ทำเกลือกินได้ มันกินได้กับอะไร
ลืมสบายดีป่ะลูก
สบายดีล่าบ่คือสบายดี
ยามนอน
หมดเวลาแล้วเปิดฉากแล้ว
ยามจะนอน ทำเกลือกินด้วย เป็นแค่จะของดับนิ้ม พอ
หมักโคที่ให้
มัวแต่กินวะจน
เอา
จนอิ่มจนรู้สึกว่าอิ่มนะ
น้ำนี่บุญตั้งแต่ปางนี่ยากอยู่มันบ่กล้ากิน
เรากินตัวนี้แล้วนอนแรงนะ
มือพญาบ่
เป็นไง จะคิดได้ตัวนี้นะ
มันห้อนไปที่เฮงอยากเด้อมันห้อนไปนี่
สั่งพญาเพิ่นไปเอา
นี่หนังกินก็อันตรายแล้วได้
สาวไพ่
ข้ากระท่อมทับใจว่ะ
ไปพี่พันไปพี่พันบ่ลุง ไปหาเนาะเอ้ยลืม ไปหาพันเลย
กามันกาเจ้าเรามาส่งเงินบ่จักที่ บ่จัก
ซื้อพญานะเพื่อนพี่น้อย
ฮะ
ต้มข้าวเปียกอีกว่ะยายผมต้มข้าวเปียก
เออ
อ่าเด้อ
เอามีมาแล้วก่อนค่ะ
เดี๋ยวต้องลงมาต่ออีกวันนี้
เพิ่นเพิ่นอยากพาเมื่อ
ยังสภาพอยู่เลย
นั่นแกเออมันหยามันเตยลงบัดฝนตก
เราเอาอยู่
ตัดภาพมาวันนี้กับพี่น้องไงเนาะ
เพื่อนกับ
ขึ้นหลังคาต่อประตูก็ได้พักเบรกกินต้มสมบักม่วง
เออ
เราย่านบ่แล้วอยู่
กินหมดแล้ว
ข้านขึ้นข้านมาหลายมือนะเราอ่ะ
กันมาหลายมื้อ
<laughs> กันบ่แล้วก็ค่าโคเราคือเก่าวะ แม่ก็บ่แล้วแล้วเนาะลุงเสียไก่ตัวหนึงเนาะลุงเนาะ
เออ
ต้องแล้วแล้ววะ
เดี๋ยวใกล้ตัวนึงเลยเนาะ
เออ
โอ้
มาอีกเอาอีกแล้วติตุ
เออชุดชุดแป้แป้นเนาะ ได้บ่ เนี่ยเขาตกติดกันกับแป้นตัวนั้นแล้ว
เดะจ้ะ
พูดลงด้วย
เราไปเบิ่งเงินโต๊ะ
พูดลงพูดลง
ลงกับที่อันนั้นเนาะเฮ้ย
เราแล้ว
บ่
มัดเทกับมันนั่นเลย
ตัวนี้ซื้อเพิ่นพี่น้องเนาะซื้ออ่าพญาเพิ่นสาวไผ่
เออ
มาเติมกัน
เอ้ามันเป็นหูเลย
ของเขาก็สิบเจ็ด
เออได้เอาลวดมัด
ไม่น้ำเขียวนะ
เออได้เอาเอาลวดมัดเนาะ
ลงเรือมันดูดได้
เอาติดกระปูเพิ่งปูมีเว
แต่
แดดบ่บดบ่หยังจักดีเนาะแดดกินนั่นนี่ดอก ไม่อ่อนทำตู้เอ้ยคอย อันเจ้าง่อยน่ะ
ใช่
เล็กเล็กใหญ่ยังสิ
เนาะ
เล็กหูสี่หูห้าดิ
มันบอกชับกันที่
ใช่
แล้วบอกชื่อชับ
พอครึ่ง พอครึ่งได้เอาลวดเกี่ยว
แล้วแล้วเขามัดมัดมัดตื้มอีกดิ
โอ้ยอยู่เรื่องใหม่มันปลอม
เออ
เออเผื่อมันเหี่ยวเนาะ
ไม่เสร็จนะ
เผื่อมันเหี่ยวอีกเอาอีกดิถอนออกดิ
นี่มันจะถึง จับมือขึ้น
โอ้โห ว่าอุ้มหลานจากแดดนั่นกะ
เราของ กระเปียกอยู่บนตู้เย็นนี่
เด้อเด้อ เด้อ ลงมาลงมาลงมา
กระเปียกอยู่บนตู้เย็นที่มันแข็งที่จะ
มันสิเย็นอยู่ดอกบ้านนี่สูงแน่เนาะตะกี้เราพะตังไอ้ไอ้อยู่
มันเอาเลยได้ไปต่างเนาะ
เออมันฮ้อนแหมเลย สิมาล่ะมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปเห็ดไปเห็ดเจ้าลุงวีนะ ไปเห็ดลุงนะ ลุงวีบ่เห็ดลูกนะ
ดูค่ะ
หืม หืม
บอกลุงค่ะ
ดื้อบ่ฟังในลุงว่าดื้อบ่
หาลุง
โอ้ยจับไปจับสายไฟอย่าจับ ไอ้เบิ่งนี่น่ะไผนี่ ไผนี่ นี่นี่นี่
มันเอา
นี่ไผนี่บอกว่าลุงเลยนี่ จ้า มุมแท้ไผนี่ อุ้ย
ตอกตอกตอก้
มุมแท้นี่อู ย ตอกตอกบ่น่ะ
ตอกตอก
เออตอกยัง
ตอก
ตอกปู
ปู
ตอกปู
ปู
วินตอกเป็นบ่
ตอกตอก
ตอกตอกไปได้ตอกตอกไปได้บอกว่าลุงในตอกตอกไปได้
คนข้าวแล้วอันนี้
ตอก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 
ปักปักปัก
ปอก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 
บ้า
อาลาปลาลุงไปสบายลาปลาลุงไป อ่ะสบายดีปลาลุงในเฮ็ดได้สบายดีนะ อย่าโอม
พวกได้ด้วย
มึงในมุมมือเลยหัน
พวกลงนุ่มนะ
เนาะ
พอละ
นี่นี่พาพี่น่ะน่ะมึงนี่น่ะไม่ถือหัวพวกหลานนะมึงนี่ประตูเฮ็ดไม่ถึงหัวพุ่นมันสิตกแล้ว เลยเมียงนี่ เมียงไอ้ปูบ้านี่
เข่งในบ่หอมบ่ได้เข่งแน่
ปูปูนั่นน่ะเดี๋ยวมึงเด้อเดี๋ยวบ่เด้อประตูตอกเด้อเด้อ
เสร็จตัวนึงบ่ได้เข่ง
ตูตอกเด้อไปลาปลาลุงไปสไป ลาปลาลุงไป
ช่องแน่เออ
สบายดีปลาลุงไป ป่าสบายดีเด้อป้าลุงเด้อจะพบพ่อวินเนอร์คลิปหน้าเด้อป้าลุง คลิปนี้วินเนอร์ไปแล้วไปแล้วไปไปตัดผมบาบอกป้าลุงปะพาวินเนอร์ไปหาตัดผมก่อนป้าลุงเอ้ยผมยาวแล้วไปบอกไปตัดผมไปตัดผมลุงจงบ่ เอาบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อนนะ
อ๋ออ่า
เอาบ๊ายบาย บายไปแล้วป้าลุงไอ้น้องไว้พบพ่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องไอ้น้องคลิปนี้สบายดี ดี